เกิดเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลจนตอนนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์และยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีที่ลีน่า จัง ได้ไปไลฟ์สดขายของพร้อมกับนักแสดงจากซีรีส์วายเรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟียอย่างยุ่น ภูษณุ ซึ่งขณะไลฟ์สดอยู่ก็มีบางช่วงบางตอนที่ลีน่า จังได้ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับอีกฝ่าย มีทั้งพยายามถอดเสื้อ ยกแขนเพื่อดมรักแร้รวมไปถึงมีการหยุมหัวกันอีกด้วย จนอีกฝ่ายก็ดูจะตกใจเล็กน้อย ซึ่งคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวที่เผยแพร่ไปก็เกิดความไม่พอใจ จนทำให้เกิดแฮชแท็กแบนลีน่าจังขึ้นมา และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ทั้งทางด้านแฟนคลับของหนุ่มยุ่นเอง รวมไปถึงคนที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมดังกล่าว ล่าสุดทางต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่ม ได้ออกมาชี้แจงน้อมรับข้อผิดพลาด พร้อมเผยว่าได้ให้น้องพักผ่อนเพื่อรักษาสภาพจิตใจ และตอนนี้ได้รับคำขอโทษจากผู้ร่วมรายการอีกท่าน และพูดคุยถึงเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
จะดมจักรแล้ไง อ๋อดมดมดม เดี๋ยว FC ฉันหาว่าฉันตอแหล 5,000จะดมจักรแล้ยุ่นไงมัน5,200ไง อย่าดมจักรแล้ ตรงนี้ก็พอเออ